การใช้หน้ากากอนามัยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต่อการปกป้องสุขภาพของเราและผู้อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบางสถานการณ์ที่มีภัยความเสี่ยงทางการติดเชื้อ เช่นการระบาดของโรคติดต่อ หรือในสภาวะที่มีฝุ่นและสารเคมีในอากาศเป็นอย่างมาก แมส สาม ดี เกาหลีหน้าเรียวทรงสวยผู้ใหญ่ ห้าสี หนึ่งห่อมี สิบ ชิ้น พร้อมส่งงานดีหน้ากากกันละอองฝุ่นน้ำลาย พี เอ็ม สองจุดห้า แมสปิดจมูก สาม ดี ผู้ใหญ่ ห้าสี หนึ่งห่อมี สิบ ชิ้น งานดีหน้ากากกันละอองกันฝุ่นกันน้ำลายกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ใส่แล้วรูปหน้าสวยเรียวไม่เจ็บหู ป้องกันการติดเชื้อและการแพร่เชื้อ หน้ากากอนามัยช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อ และแพร่เชื้อของโรคติดต่อ โดยเฉพาะโรคที่แพร่ระบาดผ่านทางอากาศหรือทางละอองน้ำลาย อย่างเช่นโควิด สิบเก้า หวัดและไข้หวัดใหญ่ เมื่อสวมใส่หน้ากากอนามัย สามารถลดโอกาสในการได้รับละอองน้ำลายของผู้อื่น และละอองน้ำลายของตัวเองไปยังสิ่งแวดล้อมและผู้อื่น